หายากและโบราณโบราณแล้วก็หายากนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญใหญ่ๆแบบนี้นะครับเหรียญห้าบาทปีสองห้าสองสองนะครับตอนนี้นะครับติดขายออกนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆขายออกนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับขอบพระคุณนะครับเอ่อคุณนะครับ จะตุพรนะครับอยู่บางพีนะครับสมุทรปราการนะครับสั่งเข้ามาทั้งหมดยี่สิบเหรียญนะครับตอนนี้ของก็พร้อมเดินทางแล้วล่ะครับนี่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับหนึ่งนี่ครับสิบเหรียญแบบนี้กับสิบเหรียญก็เป็นยี่สิบเหรียญนะครับอ๋อเพื่อนๆที่นะครับอ่าสะดวกโอนก็โอนสะดวกปลายทางก็ปลายทางนะครับติบริการทั้งสองช่องทางนะครับค่าจัดส่งจะต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับคุณจตุพรโอนมาแล้วค่าจัดส่งจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่สะดวกเป็นปลายทางนะครับค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็คือแพ็คเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะซีลอีกนิดนึงนะครับ ซีลอีกนิดนึงนะครับ อ่าซีลอีกนิดนึงนะครับป้องกันนะครับนี่ปุ๊บ ซีลนะครับเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับเพื่อนๆสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับอ่าตีก็จะใส่กล่องนะครับไซส์เล็กไปให้อีกหนึ่งกล่องนะครับ อ่าใส่กล่องด้วยนอกจากของดีๆแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะจัดใส่กล่องแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าใส่กล่องแบบนี้เลย นี่นะครับใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับอยู่แน่นอนนะครับ ใต้คลิปนั่นเลยครับเพื่อนๆอยากซื้อนะครับหรืออยากขายนะครับ ขายจริงนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับขายจริงเหรียญละสามสิบแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะขายตีนะครับก็อาจจะไม่ได้ไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นร้านที่แปลกๆหน่อยนะครับบอกราคาซื้อนะครับบอกราคาขายนะครับ โอเคครับ อ่าโอเคนะครับถ้าถูกใจกดแชร์นะครับอ่าถ้าไม่ถูกใจก็คอมเมนต์มาเลยนะครับว่ายังทำผิดพลาดประการใดบ้างนะครับยังทำผิดพลาดตรงไหนประการใดบ้างอยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับก็แจ้งแจ้งกันมาได้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับพร้อมจะส่งแล้วนะครับติดใบคอนเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆโอนมาแล้วนะครับอ่า โอเคครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ระบุมาใต้คลิปเลยนะครับว่าต้องการเท่าไหร่นะครับต้องการกี่เหรียญนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีมากนะครับอยากจะแบ่งมาให้ตีนะครับก็ทักทายมาเลยว่ามีกี่เหรียญนะครับทักมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคขออนุญาตแปะใบคอนก่อนนะครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
แปะใบคอนนะครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบพระคุณมากครับ